ประโยคภาษาเยอรมันใช้ได้ในชีวิตจริง คุณไม่ได้รับอนุญาตให้โทรศัพท์ที่นี่ Hier darf man nicht telefonieren. คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ขับรถผ่านที่นี่ Hier darf man nicht durchfahren. คุณไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นฟุตบอลที่นี่ Hier darf man nicht keinen Fußball spielen. คุณไม่ได้รับอนุญาตให้จอดรถที่นี่ Hier darf man nicht parken. คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ว่ายน้ำที่นี่ Hier darf man nicht baden. กรุณาอย่าเดินผ่านตรงนี้ Gehen Sie hier nicht entlang. ห้ามถ่ายรูปที่นี่ Fotografieren Sie hier nicht. กรุณาอย่าดูทีวีมาก Sehen Sie bitte nicht so viel fern. กรุณาใช้ทางเข้าด้านข้าง Benutzen Sie bitte den Nebeneingang. กรุณาพูดช้าๆหน่อย Bitte sprechen Sie langsam. กรุณาอย่านั่งตรงนี้ Bitte setzen Sie nicht hier. คิดในแง่ดีเถอะ Seien Sie positiv. แล้วพบกันเร็วๆนี้ Bis bald. Tschüss.